ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ที่ซื้อก็ไม่ได้มาไม่ต้องอยู่ไทย
ที่นี่ถนนกุมภิล
มา
หรือซอยหมอฟักนะครับ อืม
ปีที่แล้วแล้ว
แหม่คนในหมู่บ้านนี้ คนในซอยนี้ เหมือนกับเสียงเรือนะครับเหมือนกับเสียงเรือ แต่คือ คือน้ำนะครับในซอยถนนรถมอเตอร์ไซค์ <laughs> โทษนะครับต้องบอกว่าที่นี่ <laughs> ไปต่ำกว่า ไม่รู้ว่าจะเกือบยี่สิบปีหรือยังนะครับผมว่าสิบห้าปีแล้วนะครับตั้งแต่ผมมาอยู่ตอนเด็กๆที่นี่ซอยหมอฟัก เดี๋ยวขอบันทึกไว้ มันเหมือนคลองนะครับถ้ามีเรือก็ดูดูระดับน้ำนะครับ ครึ่งล้อมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ตรงนี้แค่ต้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าไปตรงนู้นเลยนะครับที่มอเตอร์ไซค์กำลังวิ่งไปเอาลองดูคันนี้นะครับ เห็นไหมครับนั่นนะครับ เกินครึ่งล้อไปแล้วนะครับเกินครึ่งล้อ เกินครึ่งล้อ แล้วยิ่งไปถึงทางโค้งๆนู้นสุดทางนู้นนะสุดทางนู้นนะที่เห็นตึกนั่นคือเลี้ยวซ้ายเป็นทางโค้งนะครับเป็นเหมือนงูเลื้อย โอ้มันเหมือนกับคลอง
ก็มันไม่ทำนั่นเลยไม่วางท่อใหม่แล้วก็เอา ลาดยาง
ไม่ทำถนนน้ำท่วม
ไม่วางท่อใหม่วางท่อใหม่เลย
ก็ที่นี่อยู่ห่างองค์พระปฐมเจดีย์แค่หนึ่งกิโลเมตรนะครับในเมืองจังหวัดนครปฐม
ไม่มีนั่นก็เอา
ซอยนี้ต้องบอกว่า